ผ้าไหมค่ะคุณลูกค้าค่ะผืนนี้เป็นผ้าไหมแท้สีพื้นนะคะราคานะคะราคาเมตรละนะคะราคาเมตรละเจ็ดร้อยห้าสิบบาทคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้านะคะสั่งซื้อนะคะสองเมตรหรือว่าสามเมตรได้เลยนะคะคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าสามารถสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะคะคุณลูกค้านะสวยๆแบบนี้เลยค่ะอันนี้จะเป็นสีม่วงพระเทพนะคะสีเหลืองนะคะจะเป็นสีเหลืองดอกคูณนะคะ หรือว่าจะเป็นสีฟ้านะคะผืนนี้จะเป็นสีฟ้าน้ำทะเลนะคะมีสามเฉดสีนี้มีสามเฉดสีนี้ค่ะคุณลูกค้าสามารถสั่งซื้อเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าสามารถสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจเนาะคุณลูกค้าคะอันนี้คุณลูกค้านะคะสั่งตัดสามเมตรเนาะราคาอยู่ที่ สองพันสองร้อยห้าสิบ บาท สองพันสองร้อยห้าสิบ บาทเนี่ยจะไปตัดเสื้อซาฟารีเนาะคุณลูกค้าขาต้องใช้ผ้าถึงสามเมตรเนาะขนาดหน้าผ้าอยู่ที่หนึ่งร้อยเซนติเมตรขนาดหน้าผ้าอยู่ที่หนึ่งร้อยเซนติเมตรคุณลูกค้านะคะสามารถสั่งซื้อเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าสามารถสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะคะคุณลูกค้าคะถ้านะคะอย่างที่นุ่มตัดก็ใช้แค่สองเมตรพอนะคะคุณลูกค้าค่ะก็ใช้แค่สองเมตรพอนะคะผืนนี้ค่ะสีฟ้าน้ำทะเลผืนนี้สีฟ้าน้ำทะเลสวยพรีเมียมมากๆคุณลูกค้าค่ะสวยมากๆเลยค่ะคุณลูกค้าค่ะก็จะเข้มกว่านะคะสีฟ้าราชินีคุณลูกค้าขานี่เลยค่ะจะเป็นสีฟ้าน้ำทะเลสวยตัดออกมาแล้วสวยพรีเมียมมากๆตัดใส่ได้กับทุกเฉดสีผิวด้วยนะคะคุณลูกค้าค่ะอันนี้เป็นผ้าไหมแท้เป็นผ้าไหมแท้ทอมือนะคะคุณลูกค้านะคุณลูกค้าสามารถสั่งซื้อเข้ามาได้เลยเนาะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่ชื่นชอบสนใจเนาะเหมือนคุณพี่นะคะทวัฒน์นะคะอยู่นะคะอำเภอโกรกพระจังหวัดนครสวรรค์ขอบพระคุณคุณพี่มากๆเลยนะคะวันนี้นะคะคุณพี่สั่งทั้งหมดสามเฉดสีเลยคุณพี่สั่งทั้งหมดสามเฉดสีจะมีสีฟ้าสีเหลืองแล้วก็สีม่วงพระเทพคุณลูกค้าขาคุณลูกค้าสั่งทั้งหมดสามเฉดสีนี้เลยนะคะคุณลูกค้าขาสั่งซื้อเนาะคุณลูกค้าขาผลิตภัณฑ์สินค้าจากร้านแม่มะลิผ้าไทยคุณลูกค้าขาเห็นไหมที่นุ่มบอกว่ามีทั้งทอมือแล้วก็เป็นผ้าไหมทอเครื่องมีทั้งผ้าไหมสังเคราะห์แล้วก็ผ้าไหมแท้คุณลูกค้าสะดวกแบบไหนคุณลูกค้าสนใจซื้อสินค้ารุ่นไหนคุณลูกค้าแจ้งได้เลยคุณลูกค้าจ๋าสวยๆทุกแบบสวยๆทุกอย่างนะคะที่นุ่มใส่อยู่จะเป็นผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่องสามตะกอคุณลูกค้าขาผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่องสามตะกอราคาชิ้นละสี่ร้อยเก้าสิบบาทคุณลูกค้าก็สามารถนำไปตัดเสื้อได้แบบนี้แหละขนาดหน้าผ้าหนึ่งร้อยคูณหนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรสำหรับผ้าไหมทอเครื่องนะคะคุณลูกค้านะคุณลูกค้าสะดวกซื้อแบบไหนคุณลูกค้าซื้อแบบนั้นนะคุณลูกค้าสะดวกซื้อแบบไหนคุณลูกค้าซื้อแบบนั้นได้เลยนะคะคุณลูกค้านะนี่เลยค่ะเป็นผ้าไหมแท้นะคะสีม่วงพระเทพ สีม่วงพระเทพสวยมากๆคุณพี่บอกว่าตัดมาให้หน่อยตัดมาให้สามเมตรได้เลยจ้ะ สองพันสองร้อยห้าสิบ บาท สองพันสองร้อยห้าสิบ บาทคุณลูกค้าคะหรือว่าคุณลูกค้านะคะสั่งจะตัดแบบว่าที่เราเคยตัดกันเนาะไซส์ S M L X L ไซส์ปกติของคุณผู้หญิงใช้แค่สองเมตรนะคะคุณลูกค้าคะสองเมตรนะคะคุณลูกค้าขาชิ้นหนึ่งก็ หนึ่งพันห้าร้อย บาทจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มแล้วที่สำคัญมีของขวัญของฝากแล้วที่สำคัญมีของขวัญของฝากนะคะเป็นผ้าพันคอขาวม้าสวยๆหนึ่งผืนมูลค่าหนึ่งร้อยบาทแถมให้ฟรีทันทีคุณลูกค้าขาจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มรวมไปถึงมีของขวัญของฝากแถมให้ด้วยนะคะคุณลูกค้าเนาะคุณลูกค้าชื่นชอบผืนไหนชอบเฉดสีไหนคุณลูกค้าแจ้งเข้ามาได้เลยนะคะสีเหลืองค่ะคุณลูกค้าขานี่แหละสีเหลืองยอดนิยมสีเหลืองยอดฮิตคุณลูกค้าขานี่เลยค่ะสวยมากๆเลยค่ะสีเหลืองดอกคูณสีเหลืองดอกคูณสวยพรีเมียมมากๆเลยเนาะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจนะคะสามารถสั่งซื้อได้เลยสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจสามารถสั่งซื้อได้เลยค่ะคุณลูกค้าขาเนื้อนิ่ม ละมุนมากๆนะคะอาบน้ำยานะคะอบนิ่มนะคะอบนิ่มอาบน้ำยาให้เรียบร้อยคุณลูกค้าสามารถส่งตัดได้เลยคุณลูกค้าสามารถส่งตัดได้เลยคุณลูกค้าขาสวยพรีเมียมมากๆสวยพรีเมียมมากๆคุณลูกค้าขาผ้านุ่มมากผ้านุ่มเด้งสุดๆคุณลูกค้าขาสั่งซื้อสินค้าเข้ามาได้เลยนะคะคุณลูกค้าเนาะคุณลูกค้ารับสีไหนดีคะจะเป็นสีเหลืองนะคะสีเหลืองดอกคูณนะคะคุณลูกค้าขาหรือว่าจะเป็นม่วงพระเทพหรือว่าจะเป็นสีฟ้าน้ำทะเลคะคุณลูกค้าขาคุณลูกค้ารับเซตไหนดีคะรับผืนไหนดีคะคุณลูกค้าคะสวยๆแบบนี้เลยสวยๆเหมือนที่คุณลูกค้าได้ดูได้ชมอยู่ตอนนี้เลยนะคะคุณลูกค้าขาเดี๋ยววันนี้นุ่มจัดส่งให้นะคะคุณพี่นะขอบพระคุณคุณพี่มากๆเลยนะนำไปตัดเสื้อเนาะนำไปตัดเสื้อซาฟารีนะคุณลูกค้าขานี่เลยค่ะใช้สามเมตรเนาะคุณลูกค้าขาสวยมากๆพรีเมียมสุดๆคุณลูกค้าขาใช้แล้วติดใจเนาะคุณลูกค้าขาผ้าไหมแท้ผ้าไหมแท้ค่ะคุณลูกค้าขาคุณลูกค้ารับสีไหนคุณลูกค้าแจ้งเข้ามาได้เลยคุณลูกค้ารับสีไหนแจ้งเข้ามาได้เลยนะคะก็จะมีสีเหลืองดอกคูณสีม่วงพระเทพหรือว่าจะเป็นสีฟ้าน้ำทะเลดีคะคุณลูกค้า capture หน้าจอได้เลยค่ะคุณลูกค้า capture หน้าจอได้เลยนะคะแล้วโทรเข้ามาสั่งซื้อได้ที่เบอร์นะคะศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปดหรือว่านำเบอร์โทรเบอร์นี้ไป add ไลน์เพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์ได้เลยหรือว่านำเบอร์โทรเบอร์นี้ไป add ไลน์เพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์นะคะคุณลูกค้าขาได้เลยค่ะนี่เลยสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟให้เลยสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟให้เลยนะคะคุณลูกค้าขาคุณลูกค้ารับสีไหนคุณลูกค้าก็แจ้งเข้ามาได้เลยนะคะเดี๋ยวทางร้านจัดส่งให้จัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มรวมไปถึงมีของขวัญของฝากมอบให้ด้วยยังไงวันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะคะคุณพี่นะคะทวัฒน์นะคะอยู่อำเภอกรกพระจังหวัดนครสวรรค์ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะคุณลูกค้านะเดี๋ยวเจอกันใหม่ในรีวิวช่วงต่อไปจะเป็นคุณลูกค้าท่านไหนอยู่จังหวัดอะไรฝากดูฝากชมด้วยค่ะ ผ้าไหมแท้ทอมือค่ะคุณลูกค้าขาหนึ่ง หนึ่งชิ้นเนาะขนาดหนึ่งร้อยคูณสองร้อยเซนติเมตรคุณลูกค้าขาราคาชิ้นละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทราคาชิ้นละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทคุณลูกค้าขาแถมฟรีนะคะผ้าพันคอขาวม้านะคะเตรียมต้อนรับเทศกาลสงกรานต์เนาะคุณลูกค้าขาแถมผ้าพันคอขาวม้าหนึ่งผืนมูลค่าหนึ่งร้อยบาทแถมให้ฟรีด้วยนะคะคุณลูกค้าขาคุณลูกค้ารับสีไหนดีคะตอนนี้มีสามเฉดสีขายดีคุณลูกค้าขามีสามเฉดสีขายดีนะคะก็จะเป็นสีเหลืองนะคะสีเหลืองดอกคูณนะคะสีม่วงพระเทพรวมไปถึงนะคะสีฟ้าน้ำทะเลคุณลูกค้าขาสวยพรีเมียมมากๆใส่ได้กับทุกเฉดสีผิวเลยใส่ได้กับทุกเฉดสีผิวเลยค่ะคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าสามารถสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะคะโทรเข้ามาที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด หรือว่านำเบอร์โทรเบอร์นี้ไป add ไลน์เพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์ได้เลยนะคะคุณลูกค้าขาสวยทุกสีจริงๆสวยทุกผืนจริงๆคุณลูกค้าขานี่เลยค่ะผ้าไหมแท้ผ้าไหมทอมือคุณลูกค้าขานี่สวยพรีเมียมมากๆคุณลูกค้าขาจากกลุ่มนะคะกลุ่มแม่บ้านนะคะกลุ่มทอมือนะคะคุณลูกค้าขากลุ่มผ้าไหมเนาะคุณลูกค้าขากลุ่มแปรรูปผ้าไหมนะคะวันนี้นะคะจัดทำนะคะเป็นผ้าไหมสีพื้นเป็นผ้าไหมสีพื้นสำหรับนำไปตัดเสื้อคุณลูกค้าคะคุณลูกค้าท่านใดที่ชื่นชอบสนใจจะซื้อเป็นของขวัญของฝากได้ของขวัญของฝากสุดพรีเมียมคุณลูกค้าขาเป็นผ้าไหมบ้านทอมือนะคะจากกลุ่มแม่บ้านของจังหวัดร้อยเอ็ดคุณลูกค้าขาสวยพรีเมียมแบบนี้เลยค่ะผืนนี้สีฟ้าน้ำทะเลผืนนี้สีฟ้าน้ำทะเลค่ะคุณลูกค้าขาอีกหนึ่งเฉดสีแนะนำคุณลูกค้าขาสีม่วงพระเทพค่ะขาดไม่ได้เลยนะคะคุณลูกค้าขาคุณลูกค้าต้องได้ใส่คุณลูกค้าต้องได้ใส่คุณลูกค้าสนใจสั่งซื้อนะคะไปตัดเสื้อ หรือว่านะคะคุณลูกค้านะซื้อเป็นของขวัญของฝากพรีเมียมคุณลูกค้าขาของรับไหว้งานแต่งเนาะย้ายตำแหน่งใหม่รับตำแหน่งใหม่คุณลูกค้าขานี่เลยค่ะมอบเป็นของขวัญของฝากสุดพรีเมียมได้เลยคุณลูกค้าขาเป็นผ้าไหมแท้ทอมือสองตะกอเป็นผ้าไหมแท้ทอมือสองตะกอค่ะคุณลูกค้าขาผืนนี้สีม่วงพระเทพผืนนี้สีม่วงพระเทพค่ะคุณลูกค้าขาคุณลูกค้านะคะสามารถสั่งซื้อผ้านะคะมอบเป็นของขวัญของฝากได้เลยผืนนี้ค่ะคุณลูกค้าขาอีกหนึ่งผืนแนะนำนะคะสีเหลืองค่ะสีเหลืองดอกคูณสีเหลืองดอกคูณค่ะคุณลูกค้าขาได้ใช้แน่นอนได้ใช้ทั้งปีแน่นอนที่ต้องได้ใส่ทุกวันจันทร์คุณลูกค้าค่ะที่ต้องได้ใส่ชุดวันจันทร์เห็นไหมคะชุดข้าราชการจะเปลี่ยนไปใส่วันอังคารนะคะคุณลูกค้าค่ะถ้าได้ดูตามระเบียบนะคะที่การแต่งกายนะคะคุณลูกค้าค่ะเข้าดูเข้าชมได้เลยคุณลูกค้าหาข้อมูลได้เลยวันจันทร์ต้องใส่สีเหลืองวันจันทร์ต้องใส่สีเหลืองคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าที่ยังไม่ได้ไปตัดเสื้อไว้คุณลูกค้าจ๋าเลือกใช้ผ้าไหมทอมือเลือกใช้ผ้าไหมทอมือชิ้นนี้คุณลูกค้าค่ะแต่ถ้าคุณผู้ชายที่ตัดเป็นทรงซาฟารีแนะนำให้สั่งซื้อสาสองชิ้นนะคะคุณลูกค้าขาแนะนำให้สั่งซื้อสองชิ้นนะคะคุณลูกค้าเนาะคุณลูกค้านะคะสามารถสั่งซื้อได้นะคะหรือว่าคุณลูกค้าบอกว่าอยากตัดสองตัวกับเพื่อนหรือว่าอยากตัดเป็นเสื้อคู่คุณลูกค้าขาสั่งซื้อสามผืนสามผืนจะได้เสื้อสองตัวสามผืนจะได้เสื้อสองตัวนะคะคุณลูกค้าขาราคาชิ้นละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทราคาชิ้นละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทคุณลูกค้าสามารถสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะคะคุณลูกค้ารับสีไหนคุณลูกค้าแจ้งได้เลยคุณลูกค้ารับสีไหนคุณลูกค้าแจ้งได้เลยนะคะคุณลูกค้าเนาะคุณลูกค้าชื่นชอบสนใจนะคะสีฟ้าน้ำทะเลค่ะสีม่วงค่ะสีม่วงพระเทพนะคะหรือว่าจะเป็นสีเหลืองดอกคูณนะคะสั่งซื้อเข้ามาได้เลยจ้า